ลัคนาราศีพิจิก มาถึงท่านอีกแล้วเนาะ drop ไปหน่อยช่วงนี้อะ บอกยังไงดีอะ ก็มาฟังกันนะ วันนี้วันที่ 5 วันลอยกระทงนะท่านนะ ก็ผมพยากรณ์ให้เรื่องดาวศุกร์เป็นหลักเพราะดาวศุกร์โคจรเมื่อวานเนาะ ตกเรือนวินาศนะครับผม ฟังดูเหมือนไม่ดีเนาะแต่ท่านมาฟังผมดีๆนะเพราะพิจิกเนี่ยมีเรื่องที่ต้อง พูดคุยกันเยอะเพราะมีข้อยกเว้นอยู่เยอะถ้าจะอ่านตรงๆวินาศอ่ะ มันก็คือการจบสิ้นหรือพังทลายนะดาวศุกร์คือกิเลสและสมบัติสองเรื่องนี้พังทลายครับถ้าอ่านตรงๆนะ แต่ผมไม่อ่านอย่างนั้น นี่คือของผมเองนะ พิจิกครับผมการพยากรณ์นี้ตั้งแต่วันที่4ถึง28พฤศจิกายนเรายึดดาวศุกร์เป็นหลัก ยิ่งเงียบยิ่งดึงดูดคน <laughs> ยิ่งเงียบยิ่งดึงดูดคนนะครับผมเสน่ห์ลึกลับพลังของพิจิกจะสะกดทั้งรักและเงินนะครับผมท่านต้องตั้งใจฟังนะ เปิดทิ้งไว้ได้เพราะเสียงผมดังนะเดี๋ยวจะกระตุ้นนั่นเอง เดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนสู่อิทธิพลของลัคนาพิจิกหลัง วันที่28พฤศจิกายนเป็นต้นไปแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือ อยู่ในภพวินาศซึ่งเป็นเรือนของสิ่งที่ซ่อนอยู่ความลึก รู้สึกลึกๆและความรักที่พูดได้ยากจังเลยว่า ท่านไหนที่มีความรักในช่วงนี้ผมแนะนำให้ ยังไม่ต้องเปิดตัวแอบกินกันไปก่อนนะ ผมโฟกัสให้2เรื่องสำหรับคลิปนี้คือเรื่องความรักและเรื่องการงานครับพิจิกครับ เรามาแกะให้อย่างละเอียดนะ พิจิกเนี่ยเสน่ห์ของคุณจะอยู่ที่ความนิ่งในเดือนนี้เนาะสายตามันจะพูดแทนทุกอย่างหมดเลยคนโสดเนี่ยศุกร์ในภพวินาศช่วงต้นเดือนเนี่ยไม่ต้นเดือนสิถึงวันที่28ในช่วงนี้นะครับผม แปลว่ามีโอกาสเจอคนถูกใจแบบไม่คาดคิดเช่นผ่านความบังเอิญหรือรู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกเห็น ความสัมพันธ์ลึกซึ้งซ่อนเร้นหรือบางคนอาจจะเริ่มจากคนที่ไม่ควรชอบ เมื่อเข้าสู่ปลายเดือนหลัง28ดาวศุกร์ย้ายเข้าลัคนาตัวเองโดยตรงเนี่ย พลังรักจะระเบิดเต็มที่เสน่ห์แรงที่สุดในรอบปีค่อยไปเปิดตัวช่วงนั้นนะช่วงนี้ก็คือคุยกันเงียบๆไปก่อนนะ คนมีคู่ช่วงต้นเดือนไม่ต้องเดือนสิช่วงนี้อาจถึงวันที่28เนี่ยอาจรู้สึกห่างๆหน่อยนะเหมือนต่างคนต่างอยู่เพราะศุกร์ในภพวินาศในการสื่อสารกันจะยากหน่อยแต่พอปลายเดือนดาวศุกร์เข้าสู่ภพตนุในความสัมพันธ์ยังกลับมาหวานอีกครั้งคนที่มีคู่เนี่ยจะเย็นชากันนะในช่วงแรกหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็คือต่างคนต่างทำงานน่ะ แต่ช่วงหลังเนี่ยจะอยากจะกลับมาใกล้ชิดกันเนาะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์จากดาวอังคารหน่อยนะครับผมจะทำให้มีปากมีเสียงกันหรือหึงกันมากขึ้น แต่ถึงมันตกภพวินาศนั้นมันเป็นอุดมเกณฑ์สำหรับพิจิกนั่นเองนะจ๊ะ ก็ไม่ต้องห่วง มันก็ดีอุดมสมบูรณ์หมายถึง ดีอะ <laughs> อธิบายไงอุดมสมบูรณ์ keyword ให้ท่านละกันเสน่ห์ของคุณนี่ก็คือความลึกลับในช่วงนี้ นิ่งเอาไว้ครับทำงานเบื้องหลังรักก็คืออย่าเพิ่งเปิดตัวนะบอกท่านบอกตัวเองบอกทุกคนด้วยว่าผมก็ลัคนาพิจิกนะฮะ เรื่องการเงินครับผมรักซ่อนอยู่ในโอกาสลับๆครับผม ถ้ากล้าที่จะเปิดใจก็จะได้มากกว่าที่คิดดาวศุกร์ในเรือนปัตตนิและวินาศนั้นเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศนั้นเนี่ยได้เงินจาก partner ดีลลับหรืองานเบื้องหลังเดือนนี้เหมาะกับการทำงานร่วมกับคนอื่นแบบไม่ต้องเปิดเผยเช่นงานฟรีแลนซ์งานเบื้องหลังหรืองานเจรจาเงียบๆอันนี้ได้ผลดีพระพฤหัสยังส่งเสริมในเรื่องสุภะคือโชคจากต่างประเทศโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่กลางเดือนดีลงานอยู่ก็คือ กลางเดือนเนี่ยมีลุ้นมีดีลงานที่ดูนิ่งๆนะแต่ตอนปลายแต่มาแรงตอนปลายเดือนนะโดยเฉพาะเมื่อดาวศุกร์เข้าสู่ลัคนาเนี่ย เงินที่มาพร้อมชื่อเสียง นะการ present งาน PR ความงามและสุขภาพนะครับผม อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ติดต่อมานะผมเป็นเจ้าของโรงงานอาหารเสริม ระวังคนเอาเปรียบนะครับในเรื่องการเงินนะหรือขอความช่วยเหลือแบบไม่คืนซึ่งจริงๆแล้วท่านก็น่าจะเต็มใจด้วยแหละในช่วงนี้นะ ก็เพราะว่าดาวศุกร์ เอาเจ้านิสัยก่อนนิสัยเป็นคนใจใหญ่เป็นคนป่าอยู่แล้วแล้วก็ เงินท่านก็ บางทีไม่ค่อยจะมีหรอกแต่ก็เต็มใจจะให้คนอื่นและเต็มใจจะพูดว่า เอาไปใช้ก่อนเอาไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือตัวเองจะลำบากต้องเตือนในจุดนี้นะ เรื่องสุขภาพครับอังคารในลัคนาเนี่ยพลังงานสูงครับผมอารมณ์แรงนะหงุดหงิดง่ายนะแต่หายไวโชคดีนะนิสัยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ โรคระมัดระวังเรื่องผื่นสิวโรคผิวหนังเรื่องอาการร้อนในเนี่ยดาวศุกร์ในภพวินาศนั้นก็คือใจก็อยากพักอยากอยู่เฉยๆอ่ะแต่ก็ แนะนำให้นั่งสมาธินะ ช่วงนี้ก็กลับมาทำงานเบื้องหลังอย่างที่ผมเคยเตือนเอาไว้เนาะชาวพิจิกที่เป็น ลูกดวงผมก็อยู่ในกลุ่มอยู่ในช่องนี้ก็คือ จะเป็นอย่างนั้นเนาะแล้วท่านเราเตือนกันมาตั้งแต่ช่วง ตุลาแล้วล่ะครับว่าให้อยู่ในทำงานสายเบื้องหลังหรือก็ทำอะไรเงียบๆหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าตกภพวินาศถึงวินาศนั้นจะเป็นอุดมเกณฑ์แต่ว่า ก็ต้องยอมรับความ วินาศของมันก่อนนะครับผม โอเค สิ่งที่หมอดูหรือนักพยากรณ์ท่านอื่นๆ บอกคุณน้อยก็คือ ผมจะบอกความลับของท่านถ้าฟังถึงตรงนี้ฟังคอมเมนต์ด้วยว่าฟังถึงตรงนี้นะนาทีที่เท่าไหร่ โดยปกติเนี่ย การที่ดาวตกภพเรือนไม่ดีเนี่ย วิธีการแก้เนี่ย มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ คือพอรู้ว่าพยากรณ์คือการพยากรณ์เหมือนพยากรณ์อากาศพยากรณ์ล่วงหน้า มันมีผิดได้เนาะอย่างแรกก่อนอย่างที่สองถ้าบังเอิญว่ามันเป็นไปในตามทิศทางหรือครรลองนั้น ให้ท่านรับรู้ว่าทุกข์มันจะมีอยู่ และยอมรับทำใจกับสิ่งที่ทุกข์นั้นได้ เมื่อไหร่ที่ท่านทำใจได้ นั่นคือการแก้ดวงที่ดีที่สุด เช่น เจอเรื่องวิบัติในเรื่องความรัก ใจท่านต้องจบด้วยตัวเอง เมื่อพบวินาศใจท่านต้องจบด้วยตัวเอง ถ้าเดินวิ่งเข้าหานักพยากรณ์ ส่วนใหญ่ส่วนมากเลย ก็จะมีเรื่องการต้องใช้เงินทอง ต้องใช้ทรัพย์สินในการไปแลกเอาความวินาศนั้นหาย ซึ่งเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ เมื่อตกภพวินาศมันจะต้องวินาศสิ ต้องยอมรับในการเกิดขึ้นของมัน ไม่ใช่ไปเอาตังไปจ่ายคนอื่นเพื่อให้ภพวินาศนั้นหายไป เป็นไปไม่ได้ครับ การขโมยดวงการอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ เป็นทริคของนักพยากรณ์ท่านที่เขาไม่บอกท่าน เพราะเขาจะได้เงินจากท่าน ส่วนผมก็ต้องเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นสิเนาะ ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้คิดนะครับผม เพราะผมทำไม่เป็นเนาะง่ายๆเลย เราดูกันแบบฉบับคนรุ่นใหม่ เอาความจริงเอาสัจธรรมมาพูดกันโดยไม่ต้องไปนั่งหลอกลวงกันหรอก อยากได้ตังค์ก็บอกตรงๆว่าอยากได้ตังค์ทำบุญก็ทำบุญให้ผมแค่นั้น ผมไม่ให้ใคร ผมไม่ให้วัดไม่ให้ใครใดๆทั้งสิ้น ให้ตัวผมกินเท่านั้น นี่คือวิธีการของผมเอง ใครที่ชอบลักษณะการพยากรณ์แบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้นะอ่ะกลับมาที่การเสริมดวงนะวันนี้วันที่ 5 วันลอยกระทง โอ้โห ดาวศุกร์เข้าภพวินาศ มันจะไม่ดีใช่ไหมแต่วินาศนั้นเป็นอุดมเกณฑ์ ใครที่เริ่มมีความรักในช่วงนี้เพราะผมทำนายว่าท่านเนี่ยก่อนสิ้นปีท่านต้องมีแฟนแน่นอน ใครที่เริ่มมีคนคุย พาไปลอยกระทงและอย่าโพสต์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกกันนะ ให้มันอยู่ในภพวินาศไปก่อน ให้มันปิดปิดลับลับไปก่อน เข้าใจไหมถ้าโพสต์ปุ๊บเนี่ยปั้ง จบ เชื่อผม และนำไปทำตาม นี่คือทริคการดูดวง ไม่ใช่ไปนั่งไหว้ขอให้วินาศนั้นหายไปเป็นไปไม่ได้ วันนี้ถ้ามีโอกาสทำบุญตามกำลังดาวศุกร์หน่อยละกัน พระศุกร์เนี่ยกำลังคือ 2 1 2 1 คือ 21 นะ ก็เลือกตัวเลขเอาไว้แล้วกัน ใครจะจกเลขไหนอะไรยังไง การทำบุญปล่อยปลาอะไรยังไงเนี่ย ก็อยากทำอะไรก็ทำทำบุญก็คือบุญน่ะ บุญคือความสบายใจนะ ไม่ใช่จำนวนหรือตัวเลขอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ก็สรุปให้ท่านลัคนาพิจิกได้ฟังอย่างละเอียดก็คือเดือนนี้เสน่ห์ของพิจิกคือลึกซึ้ง และต้องอยู่นิ่งๆไว้ ยิ่งคุณไม่รีบร้อนจักรวาลจะดึงดูดคนคุยเข้ามาเนาะช่วงต้นเดือนอาจจะอึดอัดหน่อยแต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยรักกลับมาเข้าที่ออร่ากลับมาเต็มตัว เงินก็จะกลับมาเข้าที่ทุกอย่าง ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีครับ ชาวลัคนาพิจิก ที่รักของผมทุกคน สวัสดีครับ